ข้อ สามร้อยห้าสิบสาม บุคคลผู้ไม่มีความตระหนี่ทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นอารมณ์ ปรารภบุรพชนที่ล่วงลับไปแล้ววัตถุเทพดาหรือท้าวมหาราชโลกบาลผู้มียศทั้งสี่คือท้าวกุเวรหนึ่ง ท้าวทัตตรสหนึ่ง ท้าววิรุณปักหนึ่ง ท้าววิรุณหกะหนึ่ง แล้วพึงถวายทาน บุรพชนและวัตถุเทพเป็นต้นเหล่านั้นย่อมเป็นผู้อันเขาบูชาแล้ว และเขาผู้เป็นทายกย่อมไม่ไร้ผล การร้องไห้ความเศร้าโศกหรือการคร่ำครวญอย่างอื่นใด ใครๆไม่ควรทำโดยแท้ เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนผู้ล่วงลับไปแล้ว ญาติทั้งหลายก็คงดำรงอยู่อย่างนั้นอันทักษิณานี้แลอันบุคคลให้แล้วชื่อว่าตั้งไว้ดีแล้วในสงฆ์ ย่อมสำเร็จโดยฐานะเพื่อประโยชน์แก่ชนนั้นตลอดกาลนาน บรรดาบทเหล่านั้น บาทคาถาว่ายังกินจารมนังกัตตวาความว่าปรารภคือเจาะจงเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งในเหตุทั้งหลายมีมงคลเป็นต้นชื่อว่าการอย่างใดอย่างหนึ่งบทว่าทัชชาแปลว่าพึงให้บทว่าอมัชรีความว่าชื่อว่าอมัชรีเพราะไม่มีความตระหนี่อันมีความไม่อดทนความที่สมบัติของตนสาทานด้วยชนเหล่าอื่นเป็นลักษณะ อธิบายว่าผู้มีปกติบริจาค ทำความมลทินแห่งจิตมีมัจฉริยะและโลภะเป็นต้นให้ห่างไกลแล้วพึงถวายทาน บาทคาถาว่าปุเพเปเตวะอารภะความว่า เจาะจงมารดาบิดาผู้เป็นบุรพชนหรือ บทว่าวัตถุเทวตาความว่าปรารภเทพดาผู้สถิตอยู่ในที่ทั้งหลายมีที่เรือนเป็นต้นด้วยคำว่าอัทวานี้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าบุคคลพึงปรารภชนพวกใดพวกหนึ่งมีเทพดาและมนุษย์เป็นต้นแม้เหล่าอื่นถวายทานบรรดาเทพดาเหล่านั้นพระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงเทพดาที่ปรากฏบางพวกก่อนตรัสว่าจัตตาโรวะมหาราเชแล้วเมื่อจะทรงระบุเทพดาเหล่านั้นโดยชื่ออีกจึงตรัสว่ากุเวรังเป็นต้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากุเวรังได้แก่ท้าวเวสสวรรณบทว่าทัตตรัตถังเป็นต้นเป็นชื่อของท้าวโลกบาลทั้งสามที่เหลือ สองบทว่าเตเจวปูชิตาความว่า ท้าวมหาราชและบุรพชนผู้ล่วงลับไปแล้วและวัตถุเทพดาเหล่านั้นย่อมเป็นผู้อันเขานับถือแล้วด้วยกิริยาคือการอุทิศบทว่าอนิพพลาความว่าและเขาผู้ทายกผู้ถวายทานย่อมเป็นผู้ไม่ไร้ผลคือเป็นผู้มีส่วนแห่งผลทานของตนนั้นแลด้วยกิจมาตว่าการอุทิศแก่ชนเหล่าอื่นสองคาถาว่านหิรุณนางวาโสโกวาเป็นต้น พึงทราบโดยในแห่งคำที่กล่าวแล้วในติโรกุทสูตร